สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่หลิน Star Beauty นะคะ วันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงอาการโยโย่เอฟเฟกให้ฟังกันนะคะ ก็คืออาการโยโย่เอฟเฟกนะคะ บางคนแบบสงสัยว่ามันคืออะไรนะคะ คืออาการที่เราเนี่ยเผลอหลุดไปกินพวกยาไซบูทามีนส่วนผสมโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หรือบางคนอาจจะตั้งใจอะไรเงี้ย พวกยาในคลินิกอะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็แล้วพอเลิกกินเนี่ยไม่ว่าเราจะอดอาหารแค่ไหนใช่ปะมันก็จะตัวบวมเรื่อยๆในช่วงอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์แรก พวกนี้เรียกว่าอาการโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งว่ากินอาหารเสริมลดน้ำหนักมีอย.ถูกต้องพี่คะทำไมหนูเลิกกินทำไมหนูถึง อ่าโยโย่เอฟเฟกต์ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าน้องกินอาหารเสริมถูกต้องมีอย.แท้ๆพวกนี้เนี่ยมันจะไม่มียาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลาเลิกกินเนี่ยน้องอาจจะอ้วนขึ้น แต่ว่าไม่ได้เขาอันนั้นเนี่ยไม่ได้เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ เรียกว่าการที่เราไม่คุมอาหารเองนะคะ ไม่คุมปากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวพี่เองเนี่ยคือพี่พี่หลินจะเป็นคนที่อ้วนง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะกินถ้ากินเกิน limit เกินนิดเดียวนะ มันก็อ้วนแล้ว หรือว่าเดินผ่านดมกลิ่นมันก็อ้วน เออเซ็งเต็งเหมือนกันนะบางทีแต่แบบว่า เออแต่ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้ก็คือมีตัวช่วยนะคะ มีตัวช่วยมาตลอดเวลาตลอดเวเลย ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ ถ้าใครที่ติดตามก็คือจะจะกินจะมีอินชาวิไว้คอยช่วยอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปพี่หลินจะไปทริปไปทัวร์ไหนอะไรเงี้ย เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยกับพวกสังสรรค์กับเพื่อนรุ่นพี่อะไรเงี้ย กลับมาก็จะอ้วนขึ้นทุกทีแต่ว่าน้ำหนักในที่นี้ก็คือจะไม่เกินสองกิโลประมาณเนี้ย โลสองโลคือเป็นคนที่กินแล้วอ้วนง่ายไง เรายิ่งเราไปเจอแบบอาหารเยอะๆอะแล้วอาหารแปลกๆอย่างเงี้ย เราจะแบบไม่ไหวเลย เออ กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาลดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็จะมีอินซาบิไวเนี่ยค่ะคอยช่วยอยู่นะคะ ตัวนี้ก็ยังกินอยู่นะคะ ใครที่ติดตามตั้งแต่แรกก็คือจะกินรู้จะรู้ว่าพี่หลินกินตัวนี้นะคะ กินอยู่ตัวนี้กินตอนเช้า คือตัวนี้จะกินวันละเม็ดถึงสองเม็ด แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนที่โชคดีไง เออ คือกินแค่วันละเม็ดตอนเช้าฉันก็เอาอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันทำให้ไม่หิวทั้งวันเลยอ่ะ มันเอาอยู่ได้ทั้งวันเลย แต่บางคนบอกว่าพี่หลินคะทำไมหนูกินแล้วแบบตกเย็นยังหิว แสดงว่าน้องค่อนข้างดื้อยามากกว่าพี่ หรือว่าบางทีน้องไม่ได้กินดีท็อกอะไรเลย พวกนี้ก็จะสะสมตันนะคะ ลำไส้จะตัน ร่างกายจะตัน กินพวกนี้จะไม่ค่อยรู้สึกแหละ ก็อาจจะเป็นกินตัวนี้สองเม็ดอะไรเงี้ย หรือว่าปรับเป็นโกไปเลยอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอินชาปี้โกตัวนั้นกล่องสีส้มอ่ะ เออ ตัวนั้นก็สำหรับคนที่ดื้อยาจริงๆดีกว่า แล้วก็น้ำหนักประมาณเจ็ดสิบขึ้นไปจะดีกว่านะคะ ถ้าแบบว่าใครไม่ถึงน้ำหนักเจ็ดสิบอะไรเงี้ย แล้วอยากกินอย่าฝืน เพราะว่ามันทรมานกับร่างกายนะคะ เพราะว่าทำไมรู้ไหมมันมีคาเฟอีนสูงนะคะ ซึ่งปกติแล้วอย่างเช่นสมมุติว่าน้องวันนี้น้องกินกาแฟสองช้อนนะคะ พรุ่งนี้น้องเปลี่ยนเป็นกาแฟหกช้อน ถามว่าร่างกายน้องรับไหม ไม่รับนะคะ ถูกไหม เหมือนกันค่ะ อินซาบี้ไว้แบ่งเป็นสูตรก็เหมือนกันนะคะ กินตามสูตร กินตามของเราที่แบบว่า เอาที่เรากินแล้วสบายใจ สบายร่างกายไม่ทรมานดีกว่าเนาะ แล้วก็ก่อนนอนกิน เอช ซี เอ ด้วยนะคะ ตัวนี้มันจะช่วยลดสัดส่วนนะคะ พี่หลินนะจะบอกว่าอะไรปะ คือมันต้องกินร่วมกันนะ เพราะว่าพี่เคยกินแบบอินชาปี้อย่างเดียวใช่ปะ เออ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์แรกนะคะ ลดไปประมาณ โลนิดๆนะคะ ส่วนถ้าพออาทิตย์ที่สองพี่กินคู่กัน เออ มันลดได้สองโล พี่ก็งงอ่ะ เออ มัน มัน มันเกิดมาคู่กันจริงๆนะ สองตัวนี้มันต้องกินคู่กัน ห้ามกินอินชาปี้อย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นผลช้ามากนะคะ ก็ต้องกินคู่กันนะ แล้วก็ อ่า ล่าสุดเนี่ยมันมีตัวนี้มาใหม่นะคะ ออกมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆ คือปกติแล้วเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะคะ เพราะว่าเคยดื้อยาถ่ายเม็ดสีเหลืองมานาน ถูกปะ ที่เคยบอกไปแล้วว่ากินยาถ่ายเม็ดสีเหลืองมาแปดปี พอไม่กินยาถ่ายเม็ดสีเหลืองมันก็ไม่อื้อ อ่า แล้วเก็บไว้ห้าวันถ่ายทีเป็นคนที่ปล่อยตัวเองมากแบบปล่อยปละละเลย เป็นแบบ ไม่ได้เรื่องอ่ะ เพราะว่าเกือบจะเป็นมะเร็งลำไส้นะคะ เพราะว่าปล่อยปล่อยจนแบบว่าห้าวันไม่ถ่ายอ่ะ เราก็ไม่ได้ใส่ใจมาเป็นปีหลายปีอะไรเงี้ยอ่ะฮะ จนแบบวันหนึ่งปวดท้อง ต้องย้อนกลับไปดูคลิปกันก่อน ก็คือปวดท้องนะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลกระทันหันนะคะ หมอก็ตรวจเจอติ่งที่จะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ เออ อันนั้นน่ากลัวนะ คือสุขภาพเราอะค่ะจำเป็นไม่ว่าเราจะทำงานหนักแค่ไหน ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเป็นโรคมันก็มันก็ฟรีอะเออ เหมือนเราแบบทำงานมาตลอดทั้งปีใช่ปะล่ะ เออ ก็คือตเดี๋ยวนี้ก็เลยต้องกินพวกเนี้ยขับออกมาตลอดตลอดนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยกวาดลำไส้ตลอด ก่อนหน้านี้จะกินดีท็อกอีกตัวหนึ่ง ก็กินดี ตอนนั้นก็ยังกินดีค่ะ แล้วก็จะกินสลับกับตัวนี้ด้วยอะไรเงี้ย อืม ก็กินจริงก็กินหมดเลย ถามว่าเป็นแม่ค้าเนี่ย จริงๆออกมารีวิวเงี้ย คนไม่เชื่อหรอก เพราะว่าหนึ่งแม่ค้าขายไง เออ แต่อย่าลืมนะคะว่าพี่หลิงขายทุกยี่ห้อ นะคะ ร้านพี่ขายทุกยี่ห้อมากนะคะ ก็คือเราก็จะแบบว่าพยายามคัดแต่สิ่งดีๆหรือว่าน้องไลน์มาเงี้ยเราก็จะบอกหมดอะไรเงี้ย อืม ก็ฝากนิดนึง ฝากสามตัวนี้ไว้นะคะ The Best กินกินร่วมกัน อินชาพี่ไว้ตอนเช้านะคะ เอช ซี เอ ก่อนนอนกับ Detox นะคะ สองตัวนี้กินห่างกันชั่วโมงนึง จะกินอันไหนก่อน อันไหนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ห่างกันชั่วโมงนึงเนาะ ส่วนอันนี้นิดนึง Detox อย่ากินผิดวิธีนะ คือจะมีทำแบบใบ ใบวิธีบอกไว้ให้ แปะเอาไว้ให้นะคะ ก่อนที่จะแกะ อ่าฟอยล์อ่าห่อกระดาษพลาสติกใสเนี่ยกรุณาอ่านของพี่หลินก่อนนะ พี่อุตส่าห์นั่งพิมพ์แล้วก็นั่งแปะให้ทุกกล่องเลยนะคะ เป็นพันๆกล่องเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อ่านกันนิดนึงนะ โอเค บ๊ายบาย